สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV เสนอรายการ
دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันทร์ปอด
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول كريم، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความเมตตาความดีงาม ฮิดายะห์ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้อง วันนี้เรากลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของศาสนา เรากลับมาดูเรื่องที่เราจะเตือนกันบอกกัน บอกตัวผมเอง แล้วก็บอกพี่น้องผู้ติดตามรับชมทุกท่าน เพื่อให้เรานั้นห่างไกล เพื่อให้เรานั้นออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม พี่น้องครับ ในตอนที่ผ่านมานั้นเราพูดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของการละหมาดวันศุกร์ ว่าไอ้การละหมาดวันศุกร์ ว่าถ้ามีคนทิ้งการละหมาดวันศุกร์ ฮุกกลมของการทิ้งการละหมาดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวชัดเจนในซูเราะห์จุมอะฮ์อายะห์ที่ 9 อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อิซานูดียลิศศอลาติมีเยามินจุมอะฮ์ ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์ อันนี้คือคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกเราอย่างชัดเจน ว่าโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย อิซานูดียลิศศอลา เมื่อเจ้าทั้งหลาย เมื่อเราทั้งหลายถูกเรียกลิศศอลา เพื่อให้อะไร เมื่อเจ้าทั้งหลายถูกเรียกเพื่อให้ไปละหมาด มีเยามินจุมอะห์ เมื่อเจ้าทั้งหลายถูกเรียกให้ไปละหมาด ถูกเรียกร้องเพื่อให้ไปละหมาดวันศุกร์ ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์ ตรงนี้แหละครับท่านพี่น้อง เป็นญะวาบ หรือว่าฟัสเอา เป็นญะวาบให้กับอะไร ให้กับอิซา อิซาเป็นชะรัต เป็นเงื่อนไข เมื่อเจ้าทั้งหลายถูกเรียกให้ไป เมื่อมีการอาซานเกิดขึ้น หรือว่าเมื่อเจ้าถูกเรียกร้องให้ไปละหมาดวันศุกร์ ฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์ ดังนั้นเจ้าจงอะไร พวกเจ้าทั้งหลายก็จงรีบเร่ง จงรีบเร่งขวนขวายไปสู่การละหมาดวันศุกร์ นี่ครับท่านพี่น้องคือคำสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราทุกคนนั้นจะต้องปฏิบัติตาม แน่นอนว่าเรื่องราวของการละหมาดวันศุกร์ วันนี้นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยได้ลงมติแล้วว่าการละหมาดวันศุกร์ ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์ แน่นอนมันเป็นอะไร กะบีเราะตุซซุนูบ แน่นอนว่ามันเป็นบาปใหญ่ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ฮารอม ถ้าหากใครก็ตามที่ทิ้งการละหมาดวันศุกร์ เพราะถึงขั้นที่อันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงบอกท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่ายังไง มันตะรอกะซะลาซะจุมุอิน ใครก็ตามที่ทิ้งการละหมาดวันศุกร์3วันศุกร์ครับท่านพี่น้อง ใครที่ทิ้งละหมาด3วันศุกร์ตะฮาวุนันคำว่าตะฮาวุนันเนี่ยอิฮานะแปลว่าอย่างดูถูกดูแคลน ทิ้งละหมาดวันศุกร์อย่างดูถูกดูแคลนหมายความว่ายังไงทิ้งละหมาดวันศุกร์แบบไม่ใส่ใจทิ้งละหมาดวันศุกร์เหมือนกับละหมาดวันศุกร์ไม่ได้มีความสำคัญ ทิ้งละหมาดวันศุกร์เหมือนกับไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการละหมาดวันศุกร์การละหมาดวันศุกร์ก็เหมือนกับวันอื่นๆในลักษณะเนี้ยใครที่ทำแบบนี้นบีบอกต่อไปว่ายังไง ตอบะอัลลอฮุอะลากอลบิฮิวะกานะมินัลกอฟิลีนซุบฮานัลลอฮ์ ใครที่ทิ้งละหมาดวันศุกร์3วันศุกร์แบบดูถูกเหยียดหยามแบบไม่ใส่ใจแบบปล่อยปละละเลยจำไว้นะครับท่านพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปิดตายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปิดประทับตาปิดหัวใจเขาเลยว่ากานะมินันกอฟิลีนและเขาก็จะกลายเป็นคนที่เพิกเฉยนักตัฟซีรบอกว่าไอ้คำว่าปิดไอ้คำว่าผนึกคำว่าประทับตาปิดหัวใจเขาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขากลายเป็นคนที่อะไรหัวใจหยาบกระด้างอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขากลายเป็นคนที่โง่เขลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้หัวใจเขาเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งความอดทนอดกลั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้หัวใจของเขานะกลายเป็นมุนาฟิกวันอียาซุบิลละนี่คือสิ่งที่เราต้องระวัง ท่านพี่น้องครับ เรื่องของการละหมาดวันศุกร์คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัดเจนคำห้ามคำอะไรคำตัรฮีบคำขู่คำบอกถึงความน่ากลัวของการละหมาดวันศุกร์ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเนี่ยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนไม่ว่าหะดีษซอฮีฮ์จะบอกว่าอันนั้นไม่ว่าจะมีหะดีษบอกว่าไงอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทับตาไม่ว่าจะบอกว่าเขาจะกลายเป็นมุนาฟิกไม่ว่าหะดีษที่บอกว่าเขาจะกลายเป็นอะไรเป็นกอฟิลีนเป็นคนที่เพิกเฉยสิ่งเหล่านี้เป็นตัวการันตีได้ว่าวันนี้ถ้าใครปล่อยปละละเลยเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ปล่อยปละละเลยแบบไม่ใส่ใจแน่นอนสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นกับเขา แต่ถ้าหากสมมุติว่าในกรณีกลับกันถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆความจำเป็นจริงๆอย่างเช่นศุกร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดเราจำเป็นเช่นเดินทางถ้าเราจำเป็นเช่นติดธุระไม่สามารถจะไปได้ธุระจริงๆธุระที่เราไม่สามารถปลีกตัวมาได้เลยอย่างนี้ถือว่าอนุโลมให้แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของดุนยาเป็นเรื่องราวของงานการเป็นเรื่องราวของอะไรเป็นเรื่องราวของการไร้สาระจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยเมินเฉยจนกระทั่งทำให้เราปล่อยปละละเลยกับเรื่องของการละหมาดวันศุกร์อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ศาสนาไม่อนุญาตฉะนั้นท่านพี่น้องครับบางคนเนี่ยถ้าถามว่าทิ้งละหมาดวันศุกร์3วันศุกร์มีนักวิชาการบางคนฮุกกลมถือว่าเป็นกาเฟร นักวิชาการบางคนถือว่าเป็นกาเฟร เพราะอะไรเพราะเขามองในตัวบทว่าถ้าใครก็ตามที่ทิ้งอะไรใครก็ตามที่ทิ้งละหมาดแบบเจตนาทิ้งละหมาดแบบเจตนาฟะกอดกาฟัรเขาใช้หะดีษต้นนั้น ทิ้ง3วันศุกร์แบบเจตนา จำไว้นะพี่น้องทิ้ง3วันศุกร์แบบเจตนาไม่ใส่ใจกับการละหมาดวันศุกร์นักวิชาการบอกว่าฟะกอดกะฟัดใครทิ้งละหมาดถือว่าเป็นกาเฟรนี่เขาเรียกว่าเจตนาทิ้ง แต่ถ้าเกิดทิ้งแบบปล่อยปละละเลยไม่สนใจรู้ว่าการละหมาดสำคัญแต่ไม่ใส่ใจอย่างนี้อัลลอฮฺตะอาลาประทับตาหัวใจอัลลอฮฺตะอาลาปิดตาหัวใจให้กลายเป็นคนที่เพิกเฉยให้กลายเป็นคนที่ปล่อยปละละเลยให้กลายเป็นคนที่มุนาเฟิกนี่คือสิ่งที่น่ากลัวนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังจากเรื่องราวของการทิ้งละหมาดวันศุกร์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ไอ้ส่วนเรื่องจำนวนวันนี้อีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายต่อหลายคนเนี่ยมักจะยิ่งโดยเฉพาะในสังคมบ้านเรา สังคมบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าวันนี้ถ้าหากว่าจำนวนของละหมาดไม่ได้40คนการละหมาดใช้ไม่ได้ท่านพี่น้องครับเรื่องราวของจำนวนเนี่ยนะในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามหรือในหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เคยกำหนดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ชี้ชัดว่าจำนวนที่แน่นอนจำนวนที่ตายตัวหรือจำนวนที่จะทำให้การละหมาดวันศุกร์ใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเท่าไหร่นบีไม่ได้จำกัดนบีไม่ได้จำกัด แต่สิ่งที่นบีบอกสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์ให้สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยไปอะไรให้สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยรีบไปละหมาด เมื่อมีการอาซานวันศุกร์เกิดขึ้นให้สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยรีบไปละหมาดฉะนั้นวันเนี้ยเมื่อจำนวนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กำหนดชัดเจน เมื่อนบีไม่ได้กำหนดชัดเจนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่านักวิชาการก็มาขัดแย้งกัน อย่างเช่นในมัซฮับอะไรอย่างเช่นในมัซฮับชาฟีอีก็บอกว่ามัซฮับชาฟีอีอิหม่ามนาวาวีหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านอิหม่ามชาฟีอีเราะห์มะตุลลอฮิอะลัยฮิม คนเหล่านี้ก็จะบอกว่ายิ่งอันนี้คือสิ่งที่สังคมบ้านเรารับรู้จำนวนของคนที่ละหมาดวันศุกร์จะใช้ได้เนี่ยต้องมี40คน คนเหล่านี้เขาเอาหลักฐานมาจากไหนคนเหล่านี้เขาเอาหลักฐานมาจากที่รายงานว่าจุมอะอัตแรกที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดเนี่ยคนเหล่านี้เขาใช้หะดีษต้นนี้เขาบอกว่าวันศุกร์แรกที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร่วมละหมาดกันที่มะดีนะห์เนี่ยมีจำนวน40คนแต่หะดีษต้นนี้ก็เป็นหะดีษดออีฟไม่ใช่หะดีษที่ซอฮีฮ์ไม่ได้เป็นตัวที่ชี้ชัดได้ว่าเอามาเป็นหลักฐานว่าจำนวนจะต้องได้40คน ฉะนั้นนักวิชาการถึงมีความคิดที่แตกต่างกันวันนี้ท่านพี่น้อง นักวิชาการถึงมีความคิดที่แตกต่างกัน วันนี้ถ้าเกิดมีมัสยิดแล้วก็ชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่มีคนน้อยไม่ถึง40คนมีมัสยิดก็ร่วมกันละหมาดจำนวนไม่ถึง40คน นักวิชาการก็บอกว่าใช้ได้ โดยเฉพาะท่านอิหม่ามฮานาฟีบอกว่า12คนก็ใช้ได้แล้วนักวิชาการบางคนบอก9คนก็ใช้ได้แล้วนักวิชาการบางคนบอกว่าไงนักวิชาการบางคนบอก3คนก็ใช้ได้แล้วเช่นอิหม่ามอบูฮานีฟะอันนี้อบูฮานีฟะบอกว่า3คนรวมอิหม่ามด้วยเป็น4คนก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อิหม่ามมาลิกีบอกว่าต้อง12คนเพราะอิหม่ามมาลิกีเนี่ยใช้ประวัติศาสตร์จากอายะที่ผมได้ยกในตอนต้นบอกว่ายาอายุฮัลลดีนะอามานูอิดานูดียลิศศอลาติมียามินจุมอะติฟัสเอาอิลาซิกริลลาห์ จากอายะในซูเราะห์จุมอะฮ์อายะที่ชี้ว่าเรียกร้องให้เราไปสู่การละหมาดวันศุกร์ อายะนี้ประทานลงมาขณะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังอะไรกำลังขึ้นคุตบะห์ละหมาดวันศุกร์อยู่ กำลังขึ้นคุตบะห์อยู่และมีเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนั่งฟังคุตบะห์กันอยู่ท่านพี่น้อง แล้วขณะนั้นเองเมื่อขณะที่นบีขึ้นคุตบะห์ซอฮาบะห์ก็นั่งอะไรซอฮาบะห์ก็มาร่วมละหมาดวันศุกร์กัน หลายต่อหลายคนก็มีข่าวประกาศออกมาได้ยินทั่วกันมีข่าวประกาศออกมาได้ยินทั่วกันว่าเอรุนมินัชชาม มีกองคาราวานนำสินค้าจากชามเนี่ยเอามาขายเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงของข้าวยากหมากแพง ช่วงสมัยนบีเนี่ยที่ว่าทำการละหมาดวันศุกร์กันตอนนั้นเป็นช่วงของข้าวยากหมากแพงพอมีกองคาราวานสินค้าจากประเทศชามมาเนี่ยเอาสินค้ามาขายเนี่ย ซอฮาบะห์ที่อยู่ในมัสยิดก็กลัวว่าอะไรถ้าไม่รีบ ไปซื้อสินค้าถ้าไม่รีบไปจับจองสินค้าเดี๋ยวจะอดเดี๋ยวก็จะไม่ได้สินค้า สุดท้ายซอฮาบะห์ที่นั่งฟังคุตบะห์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการละหมาดวันศุกร์นั้นอยู่ก็ออกจากมัสยิด ไปที่อะไรไปที่กองคาราวานสินค้าจนกระทั่งมีรายงานว่าเหลือคนละหมาดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ประมาณ12คน นักวิชาการบางคนบอกว่าเหลืออยู่ประมาณ9คน นี่คือหลักฐานนี่คือสิ่งที่บอกได้ว่าวันนี้ สำหรับบางมุเกมหรือสำหรับมุเกมไหนก็ตามครับท่านพี่น้องที่มีการละหมาดวันศุกร์แล้วสมมุติว่าเรามีมัสยิดเรามีการละหมาดวันศุกร์แล้วจำนวนของเราเนี่ยไม่ถึงอะไรไม่ถึง40คน หรือจำนวนของเราได้30คนจำนวนของเราได้25คนก็ตามแต่ เมื่อมีมัสยิดมีการจัดละหมาดเกิดขึ้น ไม่ใช่ปัญหาไม่ได้มีปัญหาอะไร ถือว่าทำได้ แม้กระทั่งในสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องดังกล่าวก็เคยเกิดขึ้นเรื่องดังกล่าวก็เคยเกิดขึ้นในขณะที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังคุตบะห์อยู่ นี่ท่านพี่น้องคือข้อเท็จจริงของเรื่องละหมาดวันศุกร์แต่สังคมบ้านเราบอกไม่ได้สังคมบ้านเราบอกมัสยิดไหนมีจำนวนไม่ถึง40คนละหมาดวันศุกร์ใช้ไม่ได้ เนี่ยมองประเด็นแค่นี้มองบนพื้นฐานของอะไรมองบนพื้นฐานของการอะไรรับรู้ข้อมูลแค่ฝ่ายเดียว มองบนพื้นฐานของการเข้าใจข้อมูลแค่ฝ่ายเดียวว่ามัซฮับของท่านอิหม่ามชาฟีอีหรือแม้กระทั่งอิหม่ามนาวาวีหรือแม้กระทั่งมัซฮับลูกศิษย์ลูกหาในสังกัดมัซฮับของอิหม่ามชาฟีอีมองว่าจะต้อง40คน เราก็ยึดกันเลยสังคมบ้านเราก็ยึดกันเลยก็เอากันเลยก็เฮโรสารพาไปเลยว่าต้อง40คนแล้วก็บอกว่าทำไมครบ40คนใช้ไม่ได้ วันนี้พี่น้องครับคิดให้เยอะเข้าใจให้เยอะกับเรื่องราวศาสนา จำนวน40คนถ้ามีได้ดีจำนวน40คนถ้าทำได้ดีพอมีหะดีษที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันเป็นอีดุลฟุกรอ ว่าวันนี้เรามาละหมาดวันศุกร์กันเนี่ยมันเหมือนเป็นวันอีดของคนบนจนๆมันเป็นวันอีดเล็กๆที่เราได้มารวมตัวกันมาฟังคุตบะห์ได้มาเจอกันได้มาพบปะสังสรรค์นี่คือเรื่องราวของอะไรนี่คือเรื่องราวที่อิสลามเราใส่ใจ แต่วันนี้ถ้าหมู่เกมใดวันนี้ถ้าสังคมใดมีมัสยิดมีมัสยิดเกิดขึ้นนะแล้วก็มีคนที่มาร่วมละหมาดในมัสยิดนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ถึง40คนละหมาดใช้ได้ ไม่ใช่ปัญหา ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยวันนี้เราต้องเปิดใจเราให้กว้างไม่ได้หมายความว่าเราอ่านหนังสือในมัซฮับชาฟีอีและอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าต้องมี40คนนั่นหมายความว่าเราต้องเอาคำพูดนั้นอย่างเดียวเราฟันเลยว่าไอ้คนที่ไม่ถึง40คนใช้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ท่านพี่น้องอย่างนี้เราต้องคิดอย่างนี้เราต้องพิจารณาเพราะว่าหลักฐานเพราะว่ากฎหมายเพราะว่าสิ่งที่ชี้ขาดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอุลามะ อุลามะไม่ได้ใช่กฎหมายที่จะมาชี้ขาดว่าอันนั้นถูกหรืออันนี้ผิด แต่สิ่งที่จะชี้ขาดนั่นก็คือคำพูดของเอามาจากอายะกุรอานเอามาจากคำพูดของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าการกระทำของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละพี่น้องคือสิ่งที่เราต้องยอมรับและต้องทำความเข้าใจอีกหนึ่งประเด็นครับท่านพี่น้องในเรื่องราวของการละหมาดวันศุกร์ วันนี้สมมุติว่ามีนายกคนหนึ่งเดินทางคำถามว่าคนที่เดินทางเนี่ยทิ้งละหมาดวันศุกร์ได้ไหมคนที่เดินเอาคำถามใหม่คนที่เดินทางเนี่ยต้องละหมาดวันศุกร์ไหมแน่นอนครับท่านพี่น้องนักวิชาการยุมฮูรอุลามะ นักวิชาการโดยส่วนมากอิตติฟากลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าวันนี้ถ้าหากว่าใครก็ตามที่เดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เรื่องราวของการละหมาดวันศุกร์เนี่ยลายาญิบุอาลันมุซาฟิริน เรื่องของการละหมาดวันศุกร์เนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับคนที่เดินทางเลยฉะนั้นวันนี้คนที่เดินทางสบายใจได้คุณเดินทางไปแล้วเนี่ยคุณเดินทางไปเลยไอ้ส่วนจะมาละหมาดวันศุกร์หรือไม่ละหมาดวันศุกร์นั้นไม่ต้องไปนึกถึงเอาสิ่งเมื่อเดินทางไปแล้วให้นึกถึงเรื่องของการละหมาดกอซอดแล้วก็เรื่องของการละหมาดญะเมาะ ไม่มีปัญหาแต่สมมุตินายกคนหนึ่งบอกว่าฉันเดินทางล่ะ ฉันเดินทางแต่ในขณะที่เดินทางเนี่ยฉันไปถึงแล้วแล้วก็สามารถละหมาดวันศุกร์ได้ นักวิชาการก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เมื่อสมมุติว่าเราจะละหมาดวันศุกร์ เมื่อสมมุติว่าเราไปอยู่ในมุเกมที่เขาละหมาดวันศุกร์เราจะละหมาดวันศุกร์ก็อาจจะซะอัดการละหมาดอันนั้นก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้มีข้อห้ามและไม่ได้มีข้ออะไรไม่ได้ มีข้อห้ามอะไรสามารถทำได้ เดินทางจะไม่ละหมาดวันศุกร์ก็ได้ก็ละหมาดบ่ายก็ละหมาดอัซัดรวมแทน ละหมาดบ่ายแทนก็ว่ากันไป แต่สมมุติว่าเราไปอยู่มุเกมที่สามที่เราอะไรที่เราไปละหมาดได้ก็ไปละหมาดวันศุกร์ก็ถือว่าใช้ได้นี่คือเรื่องราวของศาสนาอันอิสลามดีนุนยุสุดอิสลามไม่ใช่ศาสนาที่ยากอิสลามเป็นศาสนาที่ทำง่ายๆไม่มีเรื่องราวใดในอิสลามที่ยากถ้าเกิดว่ายากท่านพี่น้อง ถ้าเกิดว่ายากไม่มีเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีมุฮัมมัดบอกว่าฟัตตะกุลลอฮ์มัสตะตอตุมสู่เจ้าทั้งหลายจงกลัวอัลลอฮ์เท่าที่เรามีความสามารถ ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอะฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บังคับคนใดคนหนึ่งในสิ่งที่เขาไม่มีความสามารถ ก็ดูสิพี่น้องวันนี้เรื่องละหมาดนะสิ่งที่น่ากลัวกว่าเดินทางและจะละหมาดวันศุกร์หรือไม่ละหมาดวันศุกร์น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรละหมาดประจำวัน5เวลานี่ยังไม่เอาเลย ละหมาดประจำวัน5เวลาเนี่ยท่านพี่น้องเอาให้ครบ เพราะนี่คือหน้าที่หลักเพราะนี่คือหน้าที่ที่เราต้องทำในฐานะเป็นบ่าวอย่างเดียว ไม่ได้ว่าการละหมาด5เวลานี่คือความสมัครใจ วันนี้ขยันทำ5เวลาพรุ่งนี้ขยันน้อยทำ3เวลาไม่ได้การละหมาด5เวลาเนี่ยสำคัญท่านพี่น้อง วันนี้ก่อนจะไปถึงเรื่องละหมาดวันศุกร์ว่าละหมาดเดินทางต้องละหมาดไม่ละหมาดเนี่ยเราต้องตรวจสอบตัวเราเองพี่น้องเราคนในครอบครัวเราลูกๆหลานๆเราละหมาด5เวลาครบหรือเปล่า นี่พี่น้องคือสิ่งสำคัญเพราะอันดับแรกจำไว้เลยจะเดินทางละหมาดวันศุกร์ไม่ละหมาดวันศุกร์ก็แล้วแต่แต่ถ้าวันนี้ละหมาด5เวลาสอบไม่ผ่านนะการงานอื่นก็ไม่ผ่าน การงานอื่นก็ไม่ผ่านนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังแล้วก็ใส่ใจฉะนั้นพี่น้องนี่คือเรื่องราวของละหมาดวันศุกร์ที่พวกเรานั้นจะต้องใส่ใจและก็ให้ความสำคัญ เราไม่เข้าใจว่ามีจำนวนเท่าไหร่เราก็อย่าไปตำหนิใครเขาบนพื้นฐานของความไม่ถูกต้องวันนี้ศาสนาเรามีอัลลอฮ์เรามีรอซูลนั่นคือกฎหมายนี่คือสิ่งสำคัญของศาสนาสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันปอด